กินก็แซ่บขัวก็แซ่บ เอาไหมอันนี้เป็นข้าวขัวนะครับ ได้เป็นข้าวเบียร์ ทำไว้ ผักชี ผักหอม ครับ ต้นหอมแล้วก็ผมใส่ ใบยี่หร่าด้วยครับ มักยังก็ใส่ลงไป ร้อย มาแล้ว สวัสดีครับโอ้พอจีแล้วหนามันหน่วยหน่วยเลยครับ เจอกัน พอเจ็ด หัวอ้อมหนูนะครับ นะครับ โอ้ เพื่อ รายการสุขสันต์ที่ฮะ นะครับจะขวมเด้อ มีหน่อยอยู่อืม เอา โน่กอน้ำกัน โอ้แซ่บ ย่องของเนาะ เลยย่องเลยตัวย่องของเดียว เสริมครับ หางเป็นหาง ว่าจะปิ้งเอาละ ธรรมดาเกินไปครับ ได้ขวาวโอ้ห่อน พอดีกับยาเขาเส้น ทั้งนี้แสง หายมาให้ดีบ่ เป็นมุมดีบ่ ลอง โอ้แสงหลาย บ่ดี อ๋อมุมเก่านี่ล่ะ เก่าบ่ล่ะ เนาะ บ่เห็นพระเอกเด้ อืม ปาดดึงผมลงมา เฮ็ดคิกขุคิกขุหมดแล้ว อืม มาครับ กินผัก ก่อนนะครับแรก ใบยี่หร่าก็หอมดีเนาะ ปิ้งนี่ว่ามันตุ๋นไว้มันเปื่อยคักอยู่แหละครับ ขาเป็นขา เป็นไดมื้อนี้คิดว่าเปื่อยอยู่นะ คักก็ปิ้งนะ หอมมาแดก ลองนะครับ อืม น้ำสดก็มีเลย ไม่เห็นเนาะ เป็นไดเนาะ อืม มีในดีน้ำกัน อ่าว่าที่เนี่ย เนี่ย น้ำมันอยู่ข้างหน้าสิ โอ้ยบ่ได้ลีลาเลยครับตัวมันสิแล้ว มา ผักหลายๆ โอ้ขึ้น ขึ้นเนี่ยพอ ขับมาแล้ว การไป บ่ถึงมันล้ำบ่เป็นนะ ยาธาตุน้ำขาวยาสามัญประจำบ้านครับมีไว้อุ่นใจครับ ศาสนาหาไกเด้อ <laughs> มีบ่ศาสนาที่ การนี่จวด จัด ย่างเดียว อืม เอาถ้าจะอยาก ว่าอยากก็เอาไป อืม ยอดตับว่ะ ไหน มีที่เด็ดบ่ มีที่เด็ดบ่ครับมีที่เด็ดบ่ ไม่ผมเนี่ย ของปลอมบ่ดิ ขาอุ่ง ดีเลย อืม อืม ละลายปานอ้อมปลาไหลล่ะครับ เบิ่งเป็นบางคนนะครับ ยอดบ่ดีทอกินเนื้อหรอก แต่ว่าก็มาส่งการบ้าน อืม ตับตับหนู ตับหนูมันก็หอมดีเลย อืม ก็แต่ว่า ใส่หัวใจอะผม อืม นี่เป็นไต ใจอ่อน จำมั่ม โอ้ นี่มาแล้ว ของแท้ โชว์โชว์โชว์ นี่โชว์โชว์โชว์ สองขาสองขา ดูฟ้าคาง ผมพยายามบดอยู่ บดให้มันได้เลย นะครับ เปื่อยๆ กระดูกหนู ผมพยายามยำให้มันบ่ต้อง ยำให้มัน แตกไปเลยอืม ดูกับดูกหนูกับดูกคนแหลมแข็งกว่ากัน อืม โอ้ย ทักทายกันนะครับ บ่าวจ่าพาเซ พิษถึกอภัยให้กันครับ บันเทิงครับอืม หรือว่าบันเทิงกันไปนะครับ จี้เดียดมันไม่ยุ่ง นี่ ตาเสียบตัว อันนี้สันหลังมันครับ มันคือกินเนื้อเลยกินของไม่ดุ มันสิคาย อืม พอคายออกเสียมารยาทครับ โอ้ เขาเสียนเลยมา ได้ยีกบวกเด้ได้ยีกบวกเด้ อืม อืม ย่านเป็นว่ามากินน้ำปะนะยาธาตุน้ำขาวชูว่าใหม่ ว่าว่าเพียงจี มันเป็น ไอ้กินเฮาตัวจีอืม ไปพุ่นกินปลา มาพี่กินเหล้าไปพุ่นกินข้าวมา พี่กิน ยาธาตุเอ้า โอ้ยซัวเติบไปหรอกครับเขาเล่นปาก เห็นบ่ เอ้าบ่ไปหยัง ไอ้เป็นคนซัว <laughs> ไอ้บักคนซัวว่าฮะ อยู่เพราะวันนี้แหละ บ่ตายหรอก ขาดใจบ่ขาด <laughs> นั่นถึงแล้ว อยู่ในกลางปีก อ่า พอกลางปีก ถึงแล้วที่ล้มบนแล้วเพื่อน ตูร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 ูนะครับนะครับ วนๆกันครับ หรือว่า มาเล่นน้ำกันไป บอกเพื่อนว่ากระดูกหนูเนี่ย มันก็ โอเคอยู่ครับ กินได้อยู่ ยังไง ไปล่ะ อืมอันนี้มัน หัวหนู ว่ามันบนว่ามันหูหนูเลยครับ หูหนูใหญ่กว่านี้ <laughs> อ่าครับ จะลกตะเลี้ยงไปอ่ะ อืม เอาครับ เบาจ่าภาพ พาสี ที่เราอย่าว่าภาพเพื่อนนะครับ ที่เรียกว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่าว่าพาเพื่อน ไปมามันเสียหลายกว่าเพื่อนเลยครับ ฮะนี่ เป็นไง กินคือกินนั่นยังกว่าเพื่อนกินคือกินไอ้ ไอ้ขาวงไก่ไหมครับ อืม จากขาวโตนะครับ ละลายในปาก ละลายในปากครับ ละลายในปากครับละลายในกล้วยมันเกินมาครับ กล้วยไหมเลี้ยไหมนะ พี่น้องเคยเอาเอา ถึก เอาเรือมาแล้วเขาไฟจุดเตะท้องเรือวะ หูกันหูกันหูกันอย่าบากัน เติมจะตามแผนนะวะ เติมหัวสามแผลกว่ากินเลยกินเลยเลยไปกินมัตตบันแล้วเดี๋ยว มันอิ่มนะครับ เอานี่หัว หัวหนึ่ง บนหัวปลาไหลหวานเนี่ยครับอืมนี่หัว หัวหนูจ้าเนี่ย มันเป็นหูหนู ฮิฮิโอ้หูหนูหนูนะครับ โอ้ยบอกเรารั่วครับผมเริ่มรั่วแล้วขอหยอดนะครับ อ่า ผมบอกให้ว่า บ่าวจาพาซีผมอย่างนี้นะครับ เอาผมผมเป็นที่แล้วครับ อืม เราสาตายแล้ว เดี๋ยวจะ เบาล้ม หัวหยา หัวหยาล้มช่วย ผมก็ เราก็มีงานประจำ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวพาเรามาตัด ผู้ใดวันเห็นก็เดี๋ยวเจอกัน เบาจ๋าเบาโลซาร่วมกันเนี่ยว่าท่านพ่อบาทอยู่ <laughs> คือพวกเราสามถึง ครับ เอาเลยครับ ที่วางเลยครับ อืม อืม กินเบาๆครับ เห็นได้มีกินผึ่งเอาที อืม อืม สวัสดีครับเวลามันลงเลยมันโดนแล้ว แต่ว่า ดวกไว้นาครับถ้าหมอลำละ ยังเด็กยังเต้ย ลองเลย